สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านชาว YouTube ครับอยู่กับเราเหมือนเดิมครับ อินเตอร์ดัมซิ่ง on tour วันนี้เรามาทัวร์กันเหมือนเดิมครับต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ นี่ครับ ฮิตาชิครับขึ้นมาไม่ได้ครับ หลังจากที่ลงไปอาบน้ำนะครับ เพราะว่าทางมันลื่นนะครับเพราะว่า ดึงขึ้นมาแล้วก็ถ้าปล่อยมือนี่ก็คือไหลเลยนะครับ ขอตัวช่วยแล้วครับ เอา ตัวช่วยไม่ให้ครับ ให้ช่วยตัวเองครับ โกรธแค้นกันหรือเปล่านี่ ก็อยากล้อกันนะครับภายในทีมงานครับอ้าว ไม่ช่วยก็ไม่ช่วยครับ เจ้าฮิตาชิบอกผมขึ้นเองได้ครับ แหมความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ มาได้แล้วครับ เอาแล้วครับแกล้งกันแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวก็ลงไปล้างใหม่นะครับ อ้าวขึ้นได้แล้วครับ โอ้โห เจ้าฮิตาชิบอกไม่ต้องไม่ดึงก็ไม่ดึงครับไม่ช่วยก็ไม่ช่วยครับกูขึ้นเองได้ครับ สุดยอดครับคนขับ โอ้ย เลอะเหมือนเดิมครับ จะต้องล้างเหมือนเดิมอีกแล้วครับ ไปแล้วครับ ส่วนเจ้าแคทนี่ก็ไม่สนใจครับ น่าจะแกล้งนะครับมาไม่ช่วยนะครับ ไปแล้วครับ บรรยากาศก็แดดนะครับแดดจัดจ้านเลยวันนี้ ถ้าเย็นนี้ฝนไม่ตกพรุ่งนี้ก็น่าจะ ได้มันกันนะครับ ได้มันได้ลุ้นกันนะครับ ไปแล้วครับเดินตามตูดกันต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมไปแล้วครับ เราเดินไปไม่ได้นะครับแบบนี้เห็นแบบนี้นี่ เรียบร้อยเลยครับเดินไปนะครับ ทำอะไรครับน่าจะเดินหาน้ำแล้วครับ ไม่ไปครับเดินลัดครับ ลัดเลาะนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วก็สำหรับ EP นี้ก็ bye bye นะครับ ก็ ภารกิจก็ขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ ส่วนเราก็ต้องลุยน้ำลุยโคลนกลับนะครับ ดูครับโอ้โหเราลุยมาลงทุนมากครับ นี่ครับแดดก็เปรี้ยงๆนะครับ ฟ้าก็เริ่มแจ่มใสนะครับ ถ้าฝนไม่ตก ท่าทางพรุ่งนี้นะครับน่าจะได้มันกันแน่นอนนะครับ ก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับว่า พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับ แดดจัดเลยวันนี้ นี่ครับบรรยากาศนะสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ